มีลูกสาว แล้วเขาว่าน่ารัก
อืม
และสัมผัส
เคยเจอเขากี่ครั้งแล้วคะ
ยังเลย
ยังเลยดูแต่ในนั่น
อ๋อ
ไลฟ์สดตลอดจาก
กัน
อ่า
อย่าง
เฮียหมูมั่งแมงกะบี้มั่งแล้วช่องต้นข้าวมั่งคือไม่มีเวลาไปถ้า
เขาเรียกว่าตาต่อตาเลยแล้วกันนะฮะ
ใช่ไหม
ไกลเกินสอง
คุณย่าที่ผมให้ดูนั้น
ใกล้ชิดเลยทีเดียว
ย่าชอบเล่า
อืมเพราะว่า
ย่าจันหอมนะจ๊ะ
การเราได้จัดเป็นช่องว่างให้เราเดินไป
คนนี้ขับรถมืดไม่ค่อยได้
อ๋อใช่ไหม
สายตาไม่ค่อยดีก็เลยไม่ค่อยได้ไป
อ๋อ
มือนะฮะน้องต้นข้าวได้
รักเขาแต่รักไม่มีเหตุผลนะ
เลยทีเดียว
รักไม่มีเหตุผล
คะ
จาก
นะคะอันนี้รถใครพิจิตรรักเขานะคะ
อยากรักอ่ะ
รักเขาจริงๆค่ะคุณ เอฟ ซี เขาน่ารักและเขาน่าหลงนะคะ
ที่นำ
ถ้าได้เจอตัวจริงเขายิ่งจะรักเขาไปอีกหลายเท่า
เขาบอกอย่าไปจ้องตาเขานะจะตามเขาทุกที่
ไป
พาคนที่จะมาชม
เลยนะ
อันนี้ไอ้หอมมาจ้องตาลูกจ้องตั้งแต่ที่ออกดูเขาตั้งแต่ตัวเขาอายุห้าขวบอ่ะ
นักร้องในค่ำคืนวันนี้นะฮะให้ท่านเดิน
อ๋อ
ห้าขวบที่เขานั่นร้องไห้กับเขาตอนไม่ตามเขาตอนไม่รู้ไปแรกๆไม่กล้าเข้าใกล้เขาเลยนะ
ไปทางโน้น
เหรอ
จะมี
เพราะว่าแล้วขนลุก
จาก
ไปรอบแรกไอ้ย่าตามเขาไปหลายงานเหมือนกันนะไปรอบแรกแต่ไม่เคยทักลูกเลย
ดี
อืมอ๋อนี่ติดตามเขามานานละ
ติดตามดูเขาแต่เด็กแล้วก็รายการไมหมดนี่อีกอ่ะแข่งกับพี่โฟกัสอ่ะ
ไม่หมดนี่ อ๋อ
แล้วก็แบบไปแรกๆคุยกับคนอื่นแต่ไม่คุยกับลูกเลย
อืม ทำไมอ่ะ
คือแบบมันรู้สึกแบบ เรารู้สึกยังไงไม่รู้รู้สึกว่า
ยัง
มันไม่กล้าหรือยังไงสักอย่างแหละมันทำให้เราตื่นเต้นหรือยังไงไม่รู้ไม่กล้าทักไป
ยังไม่เปิด
น่าจะ
รอบแรกนะ ไปรอบแรกไม่เคยไม่เคยจ้องตาไม่เคยทัก
รอสักครู่หนึ่งเนาะรอสักครู่หนึ่งแล้วกันจ้ะ
แต่ถ่ายรูปด้วยแต่ไม่พูดด้วยแต่พูดกับย่าพูดกับคุณนิว
แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดจำหน่ายขายบัตร
ก็ดูเขาสงสารเนาะตอนที่เขาจะไปหาพ่อเนาะ
พูดกับลุงจ่า
เดินทางมากัน
ใช่แล้วอันนี้คิดว่าพ่อยังไม่ออกมาไง
ออกมาแล้ว
เออแต่พออันรู้กับลุงจ่าว่าเขาอยู่กับพ่อกับแม่นะ
จ้ะแม่เขาสวยมากเลยเนาะ
อันนี้มันอก นะไอ้ย่าจับหน้าอกเลยแม่น่ารักมากเพิ่งเจอแม่ไอ้ครั้งแรกนี่แหละ
เหรอ
ไกลมาก
แม่เขาน่ารักมาก
น่ารักมากนั่นคน เอฟ ซี ทุกคนแล้วมานั่งรอปูเสียไอ้ย่าก็ปูเสียอยู่โน่นนะนี่นะคะคน เอฟ ซี มาจากไหนกันมั่งเนี่ยนี่นะคะ
รถที่เข้ามานะฮะ
อ่ามาจากไหนมั่ง
ใคร
นครไทย
ได้แน่นอนครับ
โอ้
ปักหลักรอเลยแล้วกัน
เมื่อก่อนผ่านนั้นบ่อยมากเลย นะคะนครไทยไปกินไก่ปิ้งนะคะก็อร่อยแต่ส้มตำห้ามสั่งว่าเผ็ดนะคะ
รอ
เผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วนึกว่าอย่างเชียงรายเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานที่ไหนได้พริกเม็ดแดงๆนะคะ เอฟ ซี ครูเขาใส่ให้เราเต็มเลยนะคะ เขาบอกว่าตอนนั้นไปไม่สั่งเผ็ดนำแล้วนะและไก่ปิ้งอร่อยมากเลยใช่อร่อย ต้องเอาพริกออกก่อนนะจ๊ะ ค่ะในในใน ยูทูบ ช่องย่าชอบเล่าค่ะย่าชอบเล่าย่าจันหอม อืม นั่นแม่แม่มากันแล้ว มากันแล้ว
แต่บ่ายสอง
ตั้งแต่บ่ายสองตูเดี๋ยวค่ะลูกสาวต้นข้าวจ๋าลูกสาวมาดูเด้อนะคะรักเขาตรงไหนคะแม่แม่จ๋า ฮะ
สำหรับ
โอ้น้ำท่วมอยู่บางระกำ โอ้บางระกำ เมื่อกี้อาจารย์ผ่านมาตรงนั้นน่ะน้ำมันท่วม เขามีบ่อปลามีอะไรเนาะแฟนเขามีเพื่อนที่นั่น จ้านี่ไม่อ้าวพี่ลงสวัสดีจ้าโอ้ขนมขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ลง อยู่ไหนไม่รู้พี่มนามีไหน
แกเดินมาถ่ายคลิปอยู่เมื่อกี้นี้
เหรอ อ๋อโน่นไงพี่มนานะค่ะ นี่มาถึงกันแล้วนะคะแม่แม่นะคะ รักเขานะคะอะไรนะคะย่าแม่คนจังหวัดพิโลกค่ะ ใช่จ้า นี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตอนไม่ไปค่ะไม่ทองคำก็มีค่ะมุ่งมั่นใช่นะคะกราบเท้าพ่อ เอฟ ซี บอกนะคะ นี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี มานะคะเขาเรียกว่ารักไม่มีเหตุผลเนาะรักเขานะคะ ลูกสาวนะคะ มารอกันละ เปิ้ล มานานแล้วใช่ไหมเห็นไหมเปิ้ล โอ้โห
อยากเห็นอยากเห็นตัวจริงน้อง
อยากเห็นตัวจริงน้องยังไม่เคยเห็นใช่ไหมพ่อ
อันนี้เขาสามรอบแล้ว
ฮะ
สามรอบแล้ว
สามรอบเห็นแล้วก็เห็นอีก
เห็นแล้วก็เห็นอีก
ใช่ไหม เออดีจ้ะขนาดแอดหอมแอดหอมมาตามหนูทุกวันเวลาหนูจะขึ้นเวทีใจยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่เลยนะจริงๆนะ เออขนาดตามทุกวัน
เขาร้องเพลงเพราะมากเลย
เพราะมากเพลงไหนก็
เพลงรักมาห้าปี
โอ้นะคะเพลงพ่อสอนเพชรเขาอันนี้อยู่แล้วเพราะว่าวงของพ่อเนาะวันนี้พ่อจะขอเพลงอะไรหนู
ก็อยากอยากอยากจะขอเพลงเดิมอะ
รักมาห้าปีเหรอ อ๋อ อันนี้อันนี้ แฟนพันธุ์แท้ของพ่อสอนเพชรนะคะ <laughs> แอดย่าไม่ได้อ่านใครก็ขอโทษฮะ
พี่มันพี่มันแพ้ก็หนูไม่รู้
อ่าหนูไม่รู้นะคะ ก็หนูไม่รู้นะคะวันนี้หนูก็ยังไม่รู้นะคะ
วันนี้หนูก็ยังไม่รู้
เออเปิ้ลจะบอกว่าหนูก็ยังไม่รู้
แพ้เขาได้อะหนูไม่รู้เนี่ย
นั่นแหละ นั่นแหละที่แรกเนาะ
เลย
ใช่ เขาบอกว่าหนูจะตกรอบเราไม่เชื่อเนาะแอดย่าไลฟ์สดอยู่ที่บ้านเขาบอกว่าจะตกจะจะแพ้แล้วว่ามันมีใครแพ้เสียงแบบนี้ จนเขาบอกว่า ลืมลืมเนื้อ
ตื่นเต้นเหรอหรือว่าไง
วันนี้หนูร้องหนูก็ลืมอยู่หนูไม่รู้อยู่อะ
ตื่นเต้น
เออถ้าร้องเพลงหนูไม่รู้ก็หนูไม่รู้อยู่อะมันร้องซ้ำไปซ้ำมาไง
อาจจะพลาด
อ่า จ้า เขาก็ยังร้องหนูไม่รู้ผิดอยู่อะ
หรือว่าต้องไปหรือว่าต้องไปหาแม่พึ่งใหม่บ่
ขายกำลังจัดสถานที่ นะเพื่อที่
ต้องให้
<laughs> นะคะ
จะทำการจำหน่าย
พึ่งแม่พึ่งไง
ค่ะไม้ทองคำค่ะคุณเอฟ
สินค้า
ซี
ที่ท่านได้จัดหนักเตรียมมากัน
นี่นะคะเนาะ
เออไปขอแม่พึ่งไงแต่
จ้ายังไง
หนูขอแม่พึ่งไง
ประวัติเขานี่เขาเป็นเด็กที่น่าสงสารมากเนาะ
ใช่
มารู้ช่วงอีตอนที่ว่าพ่อแม่แยกทางกันนี่แหละนะสงสาร
เก้าอี้ ย้ายใช่ไหม
อุตส่าห์อุตส่าห์พยายามเรียนแล้วก็พอเลิกเรียนก็ไปไปร้องเพลงเปิดหมวก
ออกไปตรงนู้นมันน้อยเหรอ
ใช่ วันนั้นยังวันนั้นยังลากไปอยู่ลากลำโพงอยู่
ครับผม
ใช่ และตอนนี้จริงๆแล้วพ่อแม่ดูแลเขา
โอ้ยเหลือใจเราไม่ได้อยู่ที่นี่ใจเราต้องกลับข้างหลัง
นานแล้วนะอยู่ด้วยกันนานแล้วแต่ว่าไม่เปิดเผยเฉยๆแต่เขาเรียกอยู่กับย่า
ใช่
ค่ะตอนนี้พ่อก็ขับรถให้แม่ก็มาหาอยู่
แต่ เราก็ ถ้าตัวที่
น่ารักทั้งสองเลยทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ
ที่ไม่มีคนก็คือได้ที่มันมีเชือก
นี่
จองไว้น่ะ
เปิ้นจองไว้ละเปิ้นจองแล้วแม่แม่นะคะ จองแล้วนะคะเปิ้นยังไม่ขายเปิ้นยังไม่ขายบัตรนะ
ได้ได้
นะชื่นใจคณะกรรมการของทางวัดกวางทองช่วยกันจัด
คะ โอ้นะคะ เปิ้นยังไม่ขาย
นะเก้าอี้
ฮะ
ไม่เราต้องไปซื้อบัตรตรงโน้นแล้วเรา
ไปซื้อบัตรก่อนแม่ นะคะ
ในช่วงนี
เปิ้นยัง้ไม่อันนี้นะจ๊ะ
นะฮะ สายยันตะวันร้อน
เปิ้นยัง <laughs> ลูกครับมาดูพี่ต้นข้าวเหรอลูก
ๆนะฮะเริ่ม
นี่นะคะพอพ่อแม่แม่มันร้อนมากเนาะหาร่มอยู่นะคะ
ตอนนี้ต้นข้าวอยู่ไหนเนี่ย
ลูกเหรอ ไม่รู้หออยู่ตรงไหนไม่รู้หอ
กระทะที่ไหน กระทะวัดเหรอ
นั่นนะถ้าจะมาแล้วเนาะแต่แม่เช้าก็มีงานที่โน่นอยู่นะแม่เช้ามีงานนี่แอดย่าหอมก็ลืม
เอาข้าวกันทีละสองพันเลยนะ พูด
ลูกมีงานงานที่ที่วัดที่พังตัววัดที่มีพี่แจ็ควันนั้นน่ะ
พูดจะไม่กล้าเอาไป
เขามีทำบุญเออ
หยอกหยอกคิดหยอกหยอกเอามาให้ลองแล้วกันจะทำอะไรกินก็ จ้ะ
นี่นะคะคุณเอฟ
ขอลองบ้างแล้วกัน
ซี
แม่
ค่ะ
แจม
นี่นะคะ
มีคนจัดกาแฟให้ทั้งวันวันนี้
แม่แม่เอฟ
นะฮะ
ซี นะคะมากันตึมแล้วนะคะ
ดีดไม่รู้จะดีดยังไง วันนี้
เดี๋ยวแอดยาหอมนะคะ ค่ะคุณ เอฟ ซีค่ะ
อะไรสิ โอ้ค้อนครับผมค้อน
นี่นะคะ เวท
เมื่อกี้หยอกีเล่นนะฮะหยอกเล่นอย่ามาทุบด้วยค้อนอีกเวรเลย อ่าขยับขยายขยับขยายดีๆก่อนแล้วกัน
เก้าอี้เยอะอยู่นะคะ เก้าอี้เยอะอยู่นะคะเดี๋ยวย่าไปหาโน่นกันนะคะ
จ้ะ หลังจากที่คนเขานั่งสาธุชนนั่งเต็มปุ๊บเดี๋ยวเราจะเปิดให้นะฮะเปิดให้ออกมาซื้อของกินกันด้วย
<laughs>
จ้ะตอนนี้ขอร้องก่อนแล้วกันเนาะพ่อคุณแม่คุณเนาะร้านค้าเข้าใจนิดนึงแล้วกันจ้า
อ่า
นะขอทำความเข้าใจนิดนึงแล้วกัน อีกตรงนั้นขยับเข้ามาได้ไหมทางโน้นขยับเข้ามาให้เป็นแนวตรงเราก็มีเก้าอี้แล้วอ่ะ อ่าขยับเข้ามาให้ตรงเลยแล้วกันใช่เขาจะได้ออกไปซื้อข้าวซื้อของตรงโน้นได้แต่ร้านนี้ได้ด้วย
นี่นะคะ ขอบคุณนะคะพี่ลงเอานี่มาฝากนะคะ พี่มานาสวัสดีจ้า
แหม
พี่มานานะคะ
ได้โอกาสตรงนี้แหละ
โน้นนะคะ
อยากให้ร้านค้าร้านขายเขาขายได้ดีกันไง จ้า
ร้อนนะคะ
อะไรเราไม่ค่อยเจอโฆษณาไม่ถูกอีก เห็นแต่ป้ายนะเห็นแต่ป้ายเขาเขียนไว้ อะไรลูกชิ้นปิ้ง หม้อไฟเดือด
อะไร มันลายนะลายคุ้มยุ่มคุ้มยุ่มนะคะเดี๋ยวย่าขึ้นใหม่นะคะคุณเอฟ
น้ำจิ้มรสเด็ด อะไรนะ
ซี ค่ะมันลายนะคะเนาะ
ร้อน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 จากไม้ละสิบ
เดี๋ยวย่าค่ะร้อนนะคะ